สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ คลิปนี้อยู่กับ เจ้า Ford Ranger 2022 ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม กำลังเดินทางกลับบ้านครับ นี่อยู่เส้น 24 ครับผม เมื่อกี้เติม 500 นะครับ ได้มา 1 ขีด 500 นะครับ น่าจะขับได้ประมาณ 180 โลครับ ประมาณนี้นะ อาจจะ 200 ได้อยู่นะ เติม 500 อ่ะ น่าจะได้อยู่ครับ ถ้าขับแบบ safe safe ก็น่าจะได้นะ 200 โล เติม 500 ไม่รู้ว่า กินหรือแดก <laughs> ทัศนวิสัยก็มองก็โอเคครับ มองง่ายครับ ขับง่ายมาก มันสูงรถมันสูงแล้วมันดูเหมือนขับง่ายนะครับ นิ่ง ช่วงล่างเขานี่โอเคมากครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมจะ มาแนะนำการขับ โดยการใช้โหมดล็อกคันเร่งครับ ล็อกความเร็วนั่นแหละนะครับ นี่ปุ่มล็อก ความเร็วมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ สมมติว่าเราขับอยู่ที่ เอา 110แล้วกันเอ้ยเดี๋ยว100 100ปุ๊บ กดล็อกเลยครับนี่ ปึ๊บนี่เอา เนี่ย ลงมาเกินเว้ย ไม่เป็นไร 97เนาะ อ่ะ นี่เราล็อกความเร็วอยู่ที่ 97 ตอนนี้ขาผมนี่ไม่ต้องแตะคันเร่งแล้วครับ แบบ ขาเนี่ยจะไปอยู่ไหนก็ได้นะครับนี่ครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรคันเร่งนะครับ นี่ เอามาข้างบนก็ได้ยังไงก็ได้นะครับตอนนี้ สมมติว่าเราอยากเพิ่มความเร็ว นะครับ เราอยากเพิ่มความเร็วเฮ้ย ไม่ต้องไปแตะคันเร่งนะครับกดตรงนี้เลยครับ นี่บวก นี่ บวกไปเรื่อยครับมันจะเร่งให้เลยครับนี่บวกตรงนี้นะครับ นี่ จะบวกเท่าไหร่ก็บวกไปครับ กดบวกไปเลยขาไม่ต้องไปยุ่ง นี่ครับ ลองลดดูสิ เฮ้ยแม่งเร็วเกินลองลดดูสิ นี่ ลดตรงนี้เลย นะ <laughs> นี่ บวกไป บวกไป นี่ พอสมมติว่า เรา บวกไปเรื่อยๆเอาบวกไปสัก120ไปเอา120ครับตอนนี้โอ้121เว้ย เอาเหี้ยบวกเกิน122ไปเอาโอเค นี่ครับมันก็จะอยู่122นะครับระบบนี้ถ้าเราแตะเบรกมันจะปลดอัตโนมัตินะครับ นี่122ยาวๆไปเลยครับ นี่ เดี๋ยวจะแซงรถคันหน้าก็กดอีก เฮ้ยเดี๋ยวโค้งเว้ย โค้งเนี่ยรถก่อน รถมา120น่าจะเข้าโค้งได้อยู่นะ โค้งนี่120ได้อยู่ ฮึบ เฮ้ย นี่ครับ โอ้มันแจ๋วมากเลยพี่น้อย ตอนแรกนึกว่าแบบโอ้มันระบบมันเยอะซับซ้อน พอเราใช้ไปเรียนรู้กับมันไปมันก็ โอเคนะครับนี่120ล็อกอยู่120เลยครับขาเนี่ย ยก ออกกำลังกายก็ได้นี่ นี่ครับ นี่ครับ สมมติข้างหน้ามันจะมีกล้องเรารู้ว่าข้างหน้ามีกล้องเราก็กดรถเลยครับกดตรงปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ นี่เดี๋ยวจะลองดูมันจะเจอรถข้างหน้าแล้วนะครับ มันออโต้แบบดีมากเลยพอเจอรถข้างหน้ามันสมมติว่าข้างหน้าขับอยู่ที่100มันจะลดให้เองเลยครับ เดี๋ยวนะจะถึงแล้วรถข้างหน้า ผมตั้งระยะห่างไว้4 ขีดนะครับมันมีตั้งระยะห่างด้วยนะครับ มันมีปุ่มเนี่ยปุ่มตรงนี้แหละตั้งระยะห่าง แล้วผมเปิด ระบบ ล็อกเลนไว้ด้วยตอนนี้ นี่ครับจะถึงรถคันหน้าแล้วอ่ะ นี่ครับ ความเร็วมันจะลดเลย นะครับถ้ารถคันหน้าขับอยู่ที่100นี่ พอรถคันหน้าเบี่ยงออกนะครับมันเร่งให้อัตโนมัตินี่ครับดูครับ <laughs> แจ่มไหม โอ้ยขาไม่ต้องทำงานเลยครับนี่เป็นไง เป็นไงพี่น้อง ชอบไหม นี่ครับคือ การขับ ล็อกคันเร่งครับ เอาไม่พอไว้เดี๋ยวบวกไปอีก สัก125 บวกอีก นี่125ไปอ่ะ นี่ครับ ดูดิ โอ้นิ่งดีครับ แต่ มันมีเสียงลมเข้ามาอยู่นะ มันมีเสียงลมเข้ามาอยู่ นี่รถคันหน้า รถคันหน้านี่ รถคันหน้าเวียงมาปุ๊บมันลดคันเร่งให้เลยครับนี่ครับ นี่ เอา พอรถคันหน้าหลบมันเร่งให้อีก นี่ครับ นี่เป็นไงครับ สุดยอดไหมครับ Ford แต่มันก็มีหลายรุ่นนะเขาก็มีกันอยู่นะ แต่นี่คือเรามาแนะนำการขับให้ดูครับ ไม่ยากไม่ยาก นี่ ใช้ปุ่มตรงนี้เลยนะครับกดเพิ่มลดคันเร่งเอาครับ ปุ่มนี่เลยโอ้ มันเร็วเกินไปแล้วเดี๋ยวลดก่อน นี่120พอ ล็อกหนึ่งก็ได้หนึ่งอ่ะ กดปุ๊บเพิ่มทีละหนึ่งครับ นี่120กำลังพอดีเลยนะ อ้าว เฮ้ยเอา120ไม่ใช่119โอ้ เวลาเราเปิดไอ้โหมดล็อกเลนเนี่ยพวงมาลัยมันจะตึงๆนะ คือเวลาเราแบบ เนี่ย คือมันจะพยายามให้เราอยู่ในเลนนะครับมันก็ถือว่าปลอดภัยอยู่นะแต่บางทีมันก็ไม่ ดูเหมือนว่ามันก็ไม่ได้ทำงานตลอดนะผมดูแล้วหรือเป็นกับเส้นหรือเปล่านะ มันอาจจะจับเส้นอาจจะ คือไม่ชัดเจนอะประมาณนี้นะ น่าจะประมาณนี้แหละเส้นอาจจะไม่ชัดเจนมันเลยอาจจะไม่ทำงาน หรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ โอ้ มันดีอย่างนี้เว้ย มันไม่ ขาเราอยู่แบบ นี่ครับดูครับโอ้งานอะไรนะงานแห่อะไร โอ้สบายครับสบาย สบายเกินไปแล้ว <laughs> นี่ครับขาเราวางแบบสบายๆเลยครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับคันเร่งข้างล่างเลยครับ ใช้มือเอาตรงนี้เลย <coughs> เป็น ตรงนี้โค้งเว้ยลดก่อนเว้ย 101น่าจะได้อยู่นะตรงนี้112สบายสบาย เป็นไง ทางตรงไว้เพิ่ม นี่ <laughs> เอาละครับใกล้ถึงทางเข้าบ้านผมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ แตะเบรกนะครับปึ๊บ นี่ มันจะลดมันจะปลดไอ้คันเร่ง ให้เลยครับ นี่ครับ โอ้สุดยอดครับนี่ เลี้ยวตรงบ้านกะวันนะครับบ้านผมไปทางบ้านกะวันนะครับนี่วันนี้เอารถมาให้พ่อรดน้ำมนต์ให้หน่อย ตรงนี้เราก็เหยียบคันเร่ง ปกติครับเพราะว่า ในหมู่บ้านเนาะ ไม่อยากล็อก แต่ล็อกก็ได้ครับตรงนี้ล็อกประมาณสัก60 40 60นะครับในหมู่บ้าน บ้านกะวัน โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับหวังว่าคงจะเข้าใจเนาะที่ผมอธิบายไปนะครับ สวัสดีครับผม